ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ สองห้าห้าสาม นะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสาม นะครับ ก็มาเตือนความจำกันนิดหนึ่งนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับการที่ เราได้ทำการติดตั้งระบบไฮโดรเจนในรถยนต์กันมา ก็เรียกว่าเป็นเวลาพอสมควรแล้ว จากข้อมูลที่หลายๆคนชอบนำมากล่าวอ้าง เรื่องว่าถ้าติดตั้งระบบไฮโดรเจน แล้วรถจะวิ่งดี อ่า แล้ว อ่า จะทำให้มีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วภาพที่ได้เห็นและได้ดูกันอยู่นี่ก็คือภาพงาน meeting ของชมรมวอลโว่เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นช่วงต้นต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ทางชมรมวอลโว่ได้จัด meeting กันขึ้นที่ test car โดยให้สามารถนำรถยนต์เนี่ย ไปขึ้นทดสอบได้ ในราคาพิเศษนะครับ ทาง hgvthailand ก็ได้นำรถ ที่ติดตั้งระบบไฮโดรเจนเนี่ยขึ้นไปทดสอบตอนนั้นนะครับ ถึง สี่ ครั้งด้วยกัน ก็คือเป็นการ test ครั้งที่หนึ่งก็คือ test น้ำมัน test ครั้งที่สองก็เป็นการ test น้ำมันกับไฮโดรเจน test ครั้งที่สามเป็น แอล พี จี และ test ครั้งสุดท้ายก็คือเป็น แอล พี จี กับไฮโดรเจน ซึ่งก็ได้เป็นที่มาของคำพูดต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ว่า ใช้ไฮโดรเจนกับรถแก๊สและจะทำให้วิ่งดีเครื่องเย็น ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากกลับเรียนว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ทางเราเป็นผู้ริเริ่มและ เริ่มต้นทดสอบเป็นครั้งแรกๆของเมืองไทย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงปัจจุบันนี้ก็ได้มีการทำออกมาขายกันอย่างมากมายและกว้างขวาง แต่ว่าก็ยังมี บางประการที่หลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่เรื่องการกินไฟ เรื่องความร้อนของเซลล์ เรื่องการทำงานหยุดหยุดติดติดของตัวระบบไฮโดรเจน เรื่องกล่องคุมไฟและอีกหลายๆปัญหา ซึ่งผมก็เจอและก็ได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวัน บัดนี้ผมอยากจะเตือนความจำว่า ด้วยความที่ว่าทาง hgvthailand ได้ทดลองค้นคว้าศึกษาวิจัยอย่างจริงจัง จนปัจจุบันปัญหาเหล่านั้นที่หลายๆค่ายหลายๆคน ทำไม่สำเร็จจริงๆแล้วเราทำสำเร็จมาเป็นแรมเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าที่เราไม่ได้มาลงในเว็บไซต์ หรือว่ามาปรับรูปภาพหรืออะไรต่างๆ ก็เพราะว่าเนื่องจากว่า มีหลายคนซึ่งมีความคิดแบบง่ายๆ คิดว่า ก๊อปจากฝรั่งมาแล้วก็เอามา ทำแล้วก็เอามาขายโดยที่ไม่มีการทดลองทดสอบอย่างจริงจัง นะฮะ ก็ทำออกมาขายใช้คำโฆษณาเรื่องการประหยัดสูงๆหรือประหยัดเกินจริงมาเป็นตัวโฆษณาในการขาย หรือจะให้ผมใช้คำพูดตรงๆก็คือว่า หลอกลวงชาวบ้านนะครับ โดยที่สินค้าตัวเองก็ไม่ได้มีคุณภาพแต่อย่างใดนะฮะไม่มีการทดสอบกันอย่างจริงจังนะครับ ก็แต่ก็ช่างฮะก็ผมก็เพียงแค่อยากจะมาย้ำเตือนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ทาง hgvthailand ก็จะออกรายการพาถึงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ สองห้าห้าสาม เวลาสี่ทุ่ม คือผมจะถ่ายให้เห็นทุกขั้นตอนและอธิบายให้เห็นเลยว่า ความร้อนเป็นยังไง ปัญหาเป็นยังไง การติดตั้งเป็นยังไง การใช้แล้วมีความประหยัดจริงหรือไม่อย่างไร ก็ลองดูกันครับสำหรับภาพที่เห็นนี่นะฮะ ก็เป็นการเทสแรงม้านะครับ รถยนต์วอลโว่คันนี้ปัจจุบันวิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลแล้ว นับตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าวิ่งค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราก็วิ่งทดสอบกันอย่างจริงจัง แล้วรถของทาง hgvthailand ทั้งที่ทางสำนักงานเราและทางที่ออฟฟิศตกแต่งภายใน แล้วก็ที่ออฟฟิศต่างๆที่เป็นอยู่ในเครือของ hgvthailand ก็ได้ติดตั้งและทดสอบมาจนเรียกว่า พบทุกปัญหาและแก้ไขมาทุกปัญหาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เรื่องแรงม้าแรงบิดนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราเป็นผู้ทดสอบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆทางเรารู้มานานแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะ มารู้มีแต่ว่าเพียงแต่ว่า คนอื่นเท่านั้นเองที่นำคำพูดของเรานะฮะมาลอกเลียนแล้วก็นำไปโฆษณาในทางที่ผิดๆก็ลองดูนะฮะแล้วก็ลองติดตามทางรายการทีวีและในปัจจุบันขอเรียนว่า เราพร้อมถึงขนาดที่ว่ามีบริการ ทดสอบและติดตั้งถึงบ้านท่านนะฮะทดสอบได้ด้วยรถและตัวท่านเองภายในห้านาทีและเรามีทีมงานเป็นหน่วยรถออกติดตั้งให้ทั้งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือรถแมคโครรถไถรถเกี่ยวข้าวนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานี่ทางเรายินดีนะครับที่จะไปสาธิตไปติดตั้งให้ท่านถึงบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนครับก็มีภาพต่างๆในบรรยากาศของเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับข้อมูลทุกอย่างนี่ มีตรงตามจริงไปตรวจสอบได้ที่เทสคานะครับถนนศรีนครินทร์ รถของผมคือหกทสันฐานเจ็ดสามแปดสามโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม